เจ็ดสิบแปดแล้วครับเจ็ดสิบแปด เนาะมากพอสมควรนะ
ค่ะ ดูไม่เหมือนเลยคุณอาวันนี้มาแบบขอคอนเซ็ปต์นิดนึงค่ะชุดขนาดนี้
ก็ มันต้องทำตัวให้มีความสุขอะผมก็เลยอ่านบทความว่า
ค่ะ
คนเราเนี่ยนะถ้าเรามีความสุขเนี่ยเราไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เราจะมีชีวิตได้อยู่ถึงร้อยยี่สิบปีครับ อันนั้นนะธงของผมนะ
คุณอาตั้งใจเลยร้อยยี่สิบ
ครับผมจะพยายามขยันหายใจไว้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
แปลว่ายังมีอะไรที่อยากทำเยอะหรือเปล่าคุณอา
อีกเยอะเลยกลัวจะทำไม่หมดซะก่อนนะสิ ก็ ต้องรีบทำอ่ะรีบทำเพราะว่า
ค่ะ
มันทำไมมันไวไวเหลือเกินไปไปปีปีมันไวมากเลย
ค่ะ โอ้บางคนก็บอกไม่อยากจะอยู่นานแล้วแต่คุณอาบอกร้อยยี่สิบปี
ผมอยากอยู่นานๆครับเพราะว่ากว่าจะเกิดมาได้เนี่ยก็ มันยากมากเลย
ค่ะ
ไปถามลูกชายดูก็ได้ว่าเขารู้จักปู่ของพ่อของพ่อไหมเขาไม่รู้จักหรอกครับ ต้นน้ำเลยเขาไม่รู้จักหรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำอายุเนี่ยให้ยาวที่สุดเพื่อจะสอนลูกสอนหลานว่ากว่าเราจะมาเป็นเราได้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะ
อืมค่ะ
มันจะได้อยู่นานๆ
ค่ะมีอะไรหลักๆเลยที่คุณอารู้สึกว่าอยากจะทำเป็นชิ้นเป็นอันอาจจะวัยไหนก็ยังอยากทำอยู่ตอนนี้มีไหมคะ
อยากเป็นชิ้นเป็นอันก็คืออยากให้ ลูกชายลูกสาวสี่คนลูกชายคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อยากให้เขาตั้งตัวได้โดยที่ ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครไม่เป็นหนี้เป็นสินใครอันนั้นอยากทำมากที่สุดครับ
ค่ะแปลว่าคุณอายังคอยสอนยังมีแนวทางมีหลักคิดยังไงที่ให้กับลูกๆในเรื่องแผนการใช้ชีวิตการเงินการ มีชีวิต
หลักคิดก็คืออยากให้เขาไม่ไปเบียดเบียนใคร นะครับแล้วก็
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลือกคบคนดีๆนะเพราะว่าไอ้คนที่เราคบกันก็คือเพื่อนกันมันอยู่ใกล้ตัวมากเลยถ้าเราไม่ดีเนี่ยถ้าเขาไม่ดีเนี่ยมันถึงเราไวมากเลยเพราะฉะนั้นเขาเลือกคบคนดีๆหน่อย
ค่ะ อืมอันนี้สำคัญเลยเนาะแต่จะอยู่ถึงร้อยยี่สิบคุณอาต้องมีเคล็ดลับแน่ๆเลยมีอะไรบ้างคะทำให้ร่างกายแข็งแรง
มีเคล็ดลับไม่มีอะไรมากๆนะครับก็ทำให้อารมณ์ดีๆอารมณ์ดีแล้วก็ หาอะไรที่มันสนุกสนุกมาเล่นแล้วก็ ตอนอาบน้ำเราก็ใช้ฟอร์มาลีนอาบนะครับ เออไม่ใช่ขอโทษ
ไม่ได้เลย
อันนี้คือผมอยากให้มันสนุกสนุกเล่น
ค่ะ
ก็ ก็เนี่ยกินอาหารดีๆแล้วกันเพราะว่า เราเนี่ยจะเจ็บป่วยไข้เนี่ยมันมาจากทางปากร่างกายเราเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลือกดูอะไรที่ไม่ดีอย่าไปกินอะไร เราต้องคิดให้ดีๆว่าเราจะกินอะไรเราจะไปเชื่อเขามากก็ไม่ดีอย่างเขาบอกว่า ทานผักทานหญ้าทานผักผักเนี่ยร่างกายจะดีก็เราไปดูงัวควายนะครับแต่ละคนแต่ละตัวเป็นไง เราอย่าไปเชื่อมันมาก
ค่ะ
เราต้องใช้จิตแล้วเราคิดเราเองว่าเราจะทำยังไง
ต้องหาข้อมูล อะไรอย่างงี้ด้วย
เออ
ใช่ไหมคะ มี มีอะไรที่กินเป็นพิเศษไหมคุณอา ที่รู้สึกว่า เออ อันเนี้ยช่วยให้สุขภาพดี หรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมกินน้ำมะนาวทุกวันเลย
<chuckles>
เช้ากลางคืนน้ำมะนาวเนี่ย
เออค่ะ
แล้วผมก็ไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยจามไม่เคยเป็นอะไรเลยอันเนี้ยสำคัญมากเลยน้ำมะนาว
ค่ะ คือตอนนี้สุขภาพร่างกายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆค่ะ
ไม่มีอะไรเลยผมเชื่อว่าเป้าธงที่ผมตั้งไว้ร้อยยี่สิบปีเนี่ยไม่ถึงก็ใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ แล้วออกกำลังกายยังไงเป็นพิเศษไหมคะ?
ออกกำลังผมก็วันละสี่ชั่วโมงนะ
ทำอะไรคะ?
กลางคืนนะไปเดินกับเพื่อนผมมากรุงศรีวิไลอ่ะไปเดินวันละสี่ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เดินที่ไหนยังไงคะคุณอา?
ก็เดิน เดินรอบโต๊ะสนุกอะครับเดินเดินวันละสี่ชั่วโมงทุกวัน
เออได้
ก็มันได้ได้กำลังด้วยแล้วก็ได้ความคิด
ค่ะ อ๋อ ได้บริหารสมองด้วย อุ๊ย แปลว่าเป็นกิจกรรมที่ ที่ชอบทำร่วมกันมานานด้วยใช่ไหมคะ เล่นสนุกเกอร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นมานานแล้วใช่ไหมคุณอาอืม
อ่า เล่นมานานแล้ว
เป็นกิจกรรมโปรด
ได้ผลดีนะไม่ต้องไปตากแดดเล่นกอล์ฟเล่นอะไรเลย
<chuckles> ค่ะ
เดินเดินอย่างเดียวเดินรอบโต๊ะเนี่ย
ค่ะ
สี่ชั่วโมงทุกวัน
อืม ค่ะ อย่างวันนี้วันเกิดค่ะคุณอาขา จัดงานวันเกิดเป็นประจำทุกปีแบบนี้เลยใช่ไหมคะ?
วันเกิดเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังว่าจะตั้งใจว่าจะต้องจัดให้มันแบบเลอเลิศหรูหราอะไรเราเราต้องเป้าหมายคืออยากให้คนเพื่อนเรามาพบกันเพราะเจอกันยากมากเลยเพื่อนเราเนี่ย
ค่ะ
กว่าจะเจอกันโอ้โหก็ทำงานติดโน่นเชียงใหม่อยู่ปากใต้อยู่ไหนไม่ไม่เจอกันเลยปีหนึ่งขอเจอกันสักวันแล้วก็ได้พบปะสังสรรค์กันแล้วจะได้รู้ว่าใครยังอยู่มั่งใครหายไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้เขาเชิญเพื่อนใหม่ๆมาเราจะได้มีเพื่อนใหม่ๆต่อไปเรื่อยเพราะรู้สึกว่าเพื่อนเก่าๆชักจะหายหน้าไปหมด
ค่ะ
ครับ
เท่าที่เห็นน่าจะมาจากหลายแวดวงเลยนะคะคุณอา
อ่าตอนนี้รู้สึกจะเก่าๆก็น้อยลงแล้ว
ค่ะ
ใหม่ๆก็เยอะเยอะขึ้น
ใหม่ ๆ นี่คุณอามีเพื่อนเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่แบบวัยรุ่น หรือว่าแบบวัยน้อย ๆ ลงมาไหมคะ ถ้าได้เจอกันบ่อยๆ
มีทุกรุ่นเลย
มีทุกรุ่นเลย
เด็กๆก็รู้จักนะเออผมก็แปลกเดี๋ยวนี้รู้จักกันเยอะมากเลยเยอะมากเลยอาจจะเป็นไอ้พวกนี้นะมั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ติ๊กต็อกอะไรต่ออะไรเนี่ย
อา ค่ะ ส่วนใหญ่
เนี่ยผมเล่นผมเล่นอยู่
ค่ะ คุณอาเจอวัยรุ่น
สัญญาณด้วยสัญญาณด้วย
<chuckles> ค่ะ เดี๋ยวมี คุณอาเจอวัยอื่น ๆ นี่ ปกติคุยเรื่องอะไรกัน ถ้าไม่ใช่วัยเดียวกันแบบ
หมายความว่าไงนะ
ปกติถ้าเกิดว่าเจอแบบ เอ่อ คนที่แบบหนุ่ม ๆ กว่า สาว ๆ กว่า อย่างเงี้ยมี
ไม่เขาหาเรื่องสนุกมาเล่าให้ผมฟัง
อ้อ คุณอาชอบแนวไหนยังไงเป็นพิเศษคะ?
ผมชอบเรื่องสนุกสนุกเรื่องความรู้เรื่องแปลกๆที่
<chuckles> ค่ะ
เรายังไม่ค่อยเจออะเพราะวัยนี้เราจะไปศึกษาที่ไหนล่ะ
อืม ค่ะ
นอกจากเพื่อนมาเล่าให้ฟังแล้วก็ดูตามพวกเนี้ย
ค่ะ อย่างอย่างวัยนี้คุณอาสนใจอะไรเป็นพิเศษคะ
เออ
อย่างเวลาเข้า TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
TikTok ก็เรื่องให้อารมณ์ดีไงใครทำเรื่องอารมณ์ดีๆนะผมชอบมาก
คลิปเต้น คลิปอะไรดูหมดเลยไหมคะ?
ก็กดไลค์กดชอบเข้าไป
ค่ะ อ๋อ แล้วคุณ คุณอาเองล่ะคะ มีโอกาสทำแบบ TikTok ยูทูบ อะไรอย่างเงี้ยมีไลฟ์อา
ทำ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 
เมื่อกี้เห็นมีไลฟ์ตลอดเลย
ทำยอดไลค์ก็เยอะพอสมควร
เออ ทำ ทำอะไรยังไงบ้างคะ?
ผมเคยไลฟ์บ้านเก่าผมที่ริมน้ำตกที่บ้านนานะ
ค่ะ
สองล้านกว่าวิวแป๊บเดียวเองสองล้านกว่าวิวอ่ะ
อืม อืม
เออมันก็แสดงว่าคนก็สนใจมากเรื่อง
ค่ะ ค่ะแปลว่าเล่น Social ก็ทำให้จิตใจเบิกบานด้วย
และไอ้บูบูบาบ้าอะไรที่ผม